สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่ม อ่านไพ่ พรหมญาณกันนะคะ จากท่านอาจารย์ พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์ เป็น ตำรา ที่ พิมพ์ตั้งแต่ครั้งที่ 4 เดือนพฤษภาคมปี 2551 นะคะ เป็นศาสตร์ที่ นำมาทำนาย ในรูปแบบของ พยากรณ์แบบสากลนะคะ มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นค่ะ ได้พัฒนาความรู้ในด้านโหราศาสตร์ไทยให้ทันสมัย วันนี้ เป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะ สืบทอดมรดก ทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศไทยนะคะ เริ่มวันนี้เลย ถ้า ผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตำราที่ศึกษามายาวนานนะคะ ฤกษ์ดีมงคลชัยวันนี้เริ่มเลย กับ ราศีมังกรแม่ธาตุดินนะคะ เดือนมิถุนายนปี 2566 พระนางสุรัสวดีนะคะ วาสนา พื้นดวงของชีวิต มีความสุนทรี มีรสนิยมอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง และการใช้ชีวิต สมปรารถนา ที่จะทำให้ดีที่สุดโดยเฉพาะการงานอาชีพ เป็นหญิง ชายก็เก่งและแกร่ง พร้อมด้วยสติปัญญาความสามารถ รุ่งเรืองในการงาน มีความเมตตา กรุณาและมีผู้ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล เปี่ยมไปด้วยบารมีมีเสน่ห์น่าเคารพบูชา ผู้คนยกย่องให้เกียรติ ในวงสังคม สวยรวยเสน่ห์หล่อนะคะ มากไปด้วยสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นหญิงก็เก่งชายก็แกร่งเข้มแข็งกล้าหาญมีอำนาจวาสนาบารมี ผู้คน จดจำนึกถึงเสมอค่ะ อันนี้ก็คือ วาสนาของมังกร ทรัพย์สินค่ะ สถานะการเงินนะคะ รจนา กับสังทองค่ะ การเงิน การเงินมีภาวะของการผันผวนไม่แน่นอน ขึ้นขึ้นลงลง แต่ส่งผลดี ทำให้รู้จักการใช้จ่ายเก็บออมไว้ยามจำเป็น มีโอกาสจัดการทรัพย์สิน ในอนาคตมีระบบระเบียบสร้างวินัยการเงิน ได้ดีเลิศค่ะดีเลิศ หลักฐานบ้านช่อง ฐานะ ความมั่นคง อสังหานะคะ ท้าววิ รูปักษ์ ท้าววิรูปักษ์หลักฐานบ้านช่องฐานะอสังหาริมทรัพย์ มีการหมุนเวียนการเงินสูงนะคะ ใช้พลังความสงบสยบความเคลื่อนไหว มีจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว เยือกเย็นค่ะเพื่อที่จะทบทวนแผนการ ก่อนตัดสินใจ ซื้อหาหลักฐานบ้านช่อง เพื่อสร้างฐานะ เป็นคนที่อดทนได้รอคอยได้นะคะ ใช้สติปัญญาในการจัดการ เพื่อการลงทุน จะมีโอกาสมีอสังหา ในอนาคตไม่ไกลนี้ค่ะ ญาติพี่น้องค่ะ กามเทพ ญาติพี่น้องค่ะมีความสุขสดชื่นค่ะแจ่มใสเบิกบานร่าเริงสนุกสนาน มีความสุขกับคนรัก นะคะญาติมิตรพี่น้อง มีความอบอุ่นอ่อนหวานอ่อนโยนโรแมนติก เปรียบดอกรักที่กำลังผลิบานท่ามกลางสายฝนเย็นฉ่ำค่ะ มีความสุขเกื้อกูลกันดีค่ะ บุตรบริวารค่ะ บริวารบุตรบริวารหรือคนอ่อนวัยกว่า พระ ลักษมีนะคะ บุตรบริวารพระลักษมี บุตรบริวารก็จะเป็นหญิงแถวหน้านะคะ เชิดหน้าชูตาสามีภรรยาค่ะเป็นที่ยอมรับในวงสังคม ภายภาคหน้าก็ได้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายหญิงเก่งค่ะเป็นที่นิยมมีชื่อเสียงในวงการงาน มีเสน่ห์เย้ายวนใจค่ะเพศตรงข้ามหลงไหลน่ารักสวยงาม ชีวิต ของบุตรหลานบริวารของชาวมังกรนี้มีชีวิตที่สุขสบาย มั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ไปต่อกันที่ ศัตรูค่ะ พระแม่ปาราวตี ศัตรูอุปสรรคปัญหา พระแม่ปาราวตีนะ ระวังการใช้จ่ายเงินสะดวกสบายใจเกินไปนะคะมีเงินคล่องตัวสูงค่ะ ใช้จ่ายเพลินง่ายดายเกินไป ใช้จ่ายง่ายมาก ซื้อสิ่งของโดยไม่จำเป็น ก็ ศัตรูก็คือเงินนะคะ ระมัดระวังการจับจ่าย หรือมีคน มาจีบติดพันกันมากเลย เพราะว่าเป็นคน จิตใจดีงามค่ะ ศัตรูก็คือ การเงินและคนที่ เข้ามา ติดพันนะคะ คู่ครองค่ะ พระศิวะ คู่ครองพระศิวะ บุคลิกของคู่ครองมีอำนาจบารมีค่ะ มีอำนาจบารมีต่อผู้คนที่ได้พบเห็น มีความเป็นผู้นำ ได้รับการไว้วางใจในวงการงาน มีความสามารถพิเศษ สติปัญญาฉลาดนะไหวพริบ เลิศนะ ไหวพริบเลิศเรียนรู้แก้ไขปัญหาได้ลึกซึ้ง อาชีพก็ไปเกี่ยวข้องกับศาสตร์วิชาลึกลับ มีพิธีกรรมทางศาสนา เป็นแพทย์เป็นหมอพยาบาลค่ะ เป็นคู่ครองที่ดีค่ะให้ความช่วยเหลือเป็นที่พึ่ง แต่งงานช้าแต่มั่นคงนะคะ ลักษณะคู่ครอง โรคภัยนะคะ สุขภาพเป็นไงบ้าง ไกรทองค่ะ ไกรทองปราบชาละวัน โรคภัย ไข้เจ็บ ระวังอุบัติเหตุจากความเร็วนะคะการทะเลาะวิวาทการกระทบกระทั่ง กับคนแปลกหน้า ขัดแย้งกัน ทางด้านธุรกิจขัดผลประโยชน์กัน โดยเฉพาะกับ สตรีเพศนะคะ ความสุขค่ะความสุขเป็นเช่นไรบ้าง ท้าวเวสสุวรรณค่ะ มังกรนะคะ ความสุข ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากความบังเอิญค่ะความบังเอิญไม่มีในโลกค่ะ ความสุขความสำเร็จต้องแลกมาด้วยกำลังกายใจที่เข้มแข็งจึงจะฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคไปได้สวยงาม ความเข้มแข็งอดทน ในการเดินไปถึงเป้าหมายที่มั่นคงแน่วแน่ ความสำเร็จความสุขมั่งคั่งร่ำรวย พบในบั้นปลายแน่นอนค่ะ ความสุข จากการแลกมาด้วย กายใจที่เข้มแข็งค่ะ สุข ที่ไม่ได้มาด้วยง่ายต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ งานอาชีพค่ะ พระยาราชสีห์ค่ะ สิงห์ค่ะ การงานอาชีพค่ะ การเมือง การปกครองค่ะ นักการเมืองค่ะ เป็นผู้นำชุมชนหน่วยงานรับราชการนักการเมืองท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าชุมชน จะโดดเด่นด้านการติดต่อประสานงาน การบริหารจัดการเป็นที่ปรึกษาการให้คำแนะนำธุรกิจ การบริหารจัดการในเชิงรุกในด้านการค้าเป็นที่ปรึกษาก็ได้ค่ะ ผู้นำนะคะ การบ้านการเมืองนักการเมืองท้องถิ่นค่ะ เป็นผู้โดดเด่น ในชุมชน ต่อไปค่ะ ลาภยศชื่อเสียงค่ะ โมราค่ะ ลาภยศชื่อเสียงโมรา ระวังการแทงข้างหลัง ภาพไพ่บอกนะ ระวังการแทงข้างหลังเลื่อยขาเก้าอี้ ไม่ควรไว้ใจเพื่อนร่วมงาน คนแปลกหน้า การติดต่อธุรกิจการงานระวัง ถูกคดโกงทรยศหักหลัง และระวังเพศต่าง และระวังเพศตรงข้ามด้วยค่ะ นะ ลาภยศชื่อเสียง ก็มาเกี่ยวข้องกับ การร่วมการงานกันค่ะ สรุปค่ะ หนุมานค่ะ หนุมานชาญสมร สรุปค่ะ บุกเบิกงานใหม่ๆค่ะหนุมานท้าทายความสามารถ บุกเบิกงานใหม่ๆท้าทายความสามารถ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้วยความรอบคอบ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปสู่การมีรายได้ที่มั่นคงที่มากขึ้น การก้าวไปข้างหน้าไม่ย่อท้อมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ในการบุกเบิกงานใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถค่ะ อันนี้ก็ บทสรุปดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆค่ะอย่าลืมถ้าถูกใจ ในรูปแบบของ อาจารย์ยุ้ยโหรา Yui Payakorn ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ทุกวันนะคะ โชคดี มีความสุขกายใจแข็งแรงค่ะ